ท่านรองผู้อำนวยการเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดีลูกๆนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้นะครับเป็นสิ่งชื่นชมยินดี ขอบคุณ นะครับเมื่อวันที่31ประเพณีลอยกระทง ขอบคุณเพื่อนครูทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือ ในการจัดทำกระทง เข้าร่วมประเพณีเทศกาลลอยกระทง ของเทศบาลตำบลโนนสูง ขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคน ที่มีส่วนร่วม โดยเฉพาะขบวนแห่ ทำให้มีสีสัน ครบองค์ประกอบนะครับตั้งแต่กระทงนางนพมาศ ขบวนแห่ที่เราให้ความร่วมมือกับชุมชน ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความร่วมมือ นะทำให้โรงเรียนของเรานั้นมีกิจกรรมที่ร่วมกันกับชุมชนมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นสีสันของงาน เรื่องที่สองครับ เมื่อวานนี้เราได้ร่วมกันปันน้ำใจ สู้ภัยน้ำท่วม ถือว่าโรงเรียนเราให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ตั้งแต่ผู้บริหาร เพื่อนครู และลูกๆนักเรียน ข้าวสารอาหารแห้งเป็นจำนวนมาก ปัจจัยตามกำลังศรัทธา คนละนิดคนละหน่อย รวมแล้วก็เกือบ 30,000 นะตอนนี้ทางสภานักเรียนคุณครูมนูนได้รวบรวม นะครับถ้าจำยอดไม่ผิดก็ 29,000 ถึงแม้ว่าสถานการณ์น้ำอาจจะลดลงหรือจะมาในวันข้างหน้า แต่การเยียวยาสำหรับเพื่อนนักเรียนของเรา บุคลากรของเราจำเป็นต้องได้รับการเยียวยาและดูแล คนละนิดคนละหน่อยก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ที่มอบให้กับเพื่อนเราในช่วงระยะเวลาที่ ได้รับผลกระทบ วันนี้ คิดว่าจะนำ ข้าวสารอาหารแห้งที่เมื่อวานนี้ทางลูกสภานักเรียน ได้แพ็คใส่ถุง 237 ถุง แบ่งให้กับเพื่อนนักเรียนของเราตามที่ ครูที่ปรึกษา ได้แจ้งข้อมูลมากับทางโรงเรียน แบ่งให้กับ ชุมชน อำเภอโนนสูง นะอันนี้เดี๋ยวจะขอบริหารจัดการเพราะฉะนั้นข้าวสารอาหารแห้งที่เราได้แพ็คเอาไว้237ถุงนี้ นะครับบุคลากรของเราที่ได้รับความเดือดร้อน เพื่อนนักเรียนของเราที่ได้รับความเดือดร้อนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ชุมชนได้รับความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วม เราก็จะนำไปแบ่งปัน อาจจะไม่ทั่วถึงอาจจะไม่ครบในทุกพื้นที่ แต่ถือว่าเป็นกำลังที่พวกเราได้ร่วมกัน กับสถานการณ์ดังกล่าว เงินคนละนิดคนละหน่อยนะครับรวมกันคนละบาท2บาท ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังใจที่พวกเราได้ร่วมกันทำ เบ็ดเสร็จแล้วก็ 29,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีงามที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น จำเป็นที่พวกเราจะต้องมาชื่นชม ขอบคุณขอบใจ กับเพื่อนครูและลูกๆนักเรียนที่ทำดี ก็ขอให้ รักษาความดีนี้เอาไว้ ตลอดทุกครั้งที่เราได้รับขอความร่วมมือ เราได้ขอกำลังใจ ขอให้บุญกุศล ที่พวกเราได้ทำมาด้วยความตั้งใจ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา จงเป็นพลังหนุนนำ ให้กับเพื่อนครู ให้กับลูกๆนักเรียน และครอบครัวทุกคน จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ในสิ่งที่พวกเราปรารถนาในสิ่งที่ดีงาม ขออานิสงส์นี้ และคุณงามความดีนี้ จงเป็นของเพื่อนครูทุกคนและลูกๆนักเรียนทุกคน ขอชื่นชมและขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
โรงเรียนฉลอง